สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงหุ้น HomePro ผู้นำธุรกิจค้าปลีกสินค้าบ้าน และที่อยู่อาศัยในประเทศไทย คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงลักษณะการประกอบธุรกิจ โครงสร้างของการถือหุ้นของกลุ่มบริษัท โครงสร้างรายได้ และรวมถึงงบการเงินของปี 65 ก่อนที่จะไปฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นของ HomePro นะครับ เริ่มต้นเมื่อปี 2538 บริษัทได้จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2538 โดยเป็นการร่วมลงทุนระหว่างบริษัท Land and House แล้วก็บริษัท Quality House เริ่มต้นในการเปิดดำเนินการสาขารังสิตในเดือนกันยายน 2539 เป็นแห่งแรก โดยใช้ชื่อทางการค้าว่า HomePro ปัจจุบัน HomePro นะครับประกอบธุรกิจค้าปลีก โดยจำหน่ายสินค้าและก็ให้บริการที่เกี่ยวเนื่องกับการก่อสร้างต่อเติม ตกแต่ง ซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารบ้านและที่อยู่อาศัยแบบครบวงจร โดยใช้ชื่อทางการค้าว่า HomePro โดยลักษณะการประกอบธุรกิจของ HomePro นะครับ อย่างแรกเลยก็คือธุรกิจค้าปลีก แบ่งประเภทของสินค้าเป็น 2 กลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือสินค้าที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง สี อุปกรณ์ ปรับปรุงบ้าน ห้องน้ำและสุขภัณฑ์ เครื่องครัว อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าประเภทเครื่องนอน พรม ผ้าม่าน เฟอร์นิเจอร์ โคมไฟ สินค้าตกแต่ง และรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน อย่างที่2นะครับก็คือธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจค้าปลีก ด้วยความคิดแบบ One Stop Shopping บริษัทให้มีการบริการงานช่างที่ครอบคลุม ทั้งการซ่อมแซม และการปรับปรุงที่อยู่อาศัย ให้บริการนัดหมายผ่านทางช่องทางทางสาขา และช่องทาง Home Service Application Line Official โดยจะให้บริการต่างๆ ดังนี้ ก็คืองานปรับปรุง เปลี่ยนแปลงห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ 3 มิติ งานติดตั้ง ย้ายจุด แก้ปัญหา งานตรวจเช็ค ทำความสะอาด บำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ งานบริการล้างและทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค งานปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน พร้อมยังครอบคลุมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน อาทิเช่น กรณีไฟดับ ไฟช็อต ปั๊มน้ำไม่ทำงาน ท่อน้ำแตก ผ่าน call center ตลอด 24 ชั่วโมง ต่อมาเป็นธุรกิจที่2นะครับ ก็คือธุรกิจบริการพื้นที่เช่าเพื่อร้านค้าเช่า บริษัทนะครับมีการจัดสรรพื้นที่ในบางสาขาเพื่อให้บริการแก่ร้านค้าเช่า และยังมีการพัฒนารูปแบบสาขาที่เรียกว่า Market Village ซึ่งดำเนินการธุรกิจในลักษณะของศูนย์การค้าแบบเต็มรูปแบบ ภายใต้โครงการนะครับ นอกจากจะมีสาขาของ Home Pro แล้ว ยังมีพื้นที่ในส่วนของศูนย์การค้า โดยผู้เช่าส่วนใหญ่จะได้แก่ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร ธนาคาร ร้านหนังสือ ร้านสินค้า IT บริษัทนะครับมีสาขารูปแบบ Market Village ทั้งสิ้น 5 แห่งก็คือสุวรรณภูมิ หัวหิน ภูเก็ต ราชพฤกษ์ แล้วก็รังสิตคลอง 4 ส่วนจุดแข็งของ Home Pro ก็คือ 1. สินค้าและบริการที่มีคุณภาพ เป็นผู้นำในธุรกิจสินค้าค้าปลีกที่เกี่ยวเนื่องกับบ้าน และที่อยู่อาศัยแบบครบวงจร มีสินค้าที่หลากหลายตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ และอย่างสุดท้ายก็คือมีสาขาให้บริการอยู่ทั่วประเทศ ต่อกันที่โครงสร้างการถือหุ้นของกลุ่มบริษัท ลักษณะการประกอบธุรกิจของบริษัทย่อย บริษัทแรกก็คือบริษัท Market Village จำกัด ดำเนินการธุรกิจให้บริการให้เช่า พร้อมกับให้บริการทางด้านสาธารณูปโภคแก่ผู้เช่า เริ่มดำเนินการโครงการที่หัวหิน Market Village ธุรกิจที่ 2 ก็คือ Home Product Center ดำเนินการธุรกิจสินค้าค้าปลีกเกี่ยวเนื่องกับบ้านที่ประเทศมาเลเซีย 3 ก็คือบริษัท Mega Home Center จำกัด ดำเนินการธุรกิจค้าปลีกและค้าส่งวัสดุก่อสร้าง สินค้าเกี่ยวกับบ้านและของใช้ครัวเรือน ส่วนอันที่ 4 อันสุดท้ายก็คือบริษัท DC Service Center จำกัด ดำเนินการธุรกิจบริหารการจัดการคลังสินค้า และก็การให้บริการขนส่งสินค้า ต่อกันที่โครงสร้างรายได้ของ Home Pro ในปี 65 ปัจจุบัน Home Pro คือผู้นำธุรกิจค้าปลีกสินค้าเกี่ยวกับบ้าน และที่อยู่อาศัยภายในประเทศไทย ปัจจุบันบริษัทมีสาขาที่เปิดดำเนินการแล้ว 92 สาขาทั่วประเทศ โดยมีสินค้าสำหรับให้บริการมากกว่า 50,000 รายการ พร้อมทั้งรูปแบบการบริการที่ครบวงจรเพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้า ปัจจุบันนะครับมีสาขา Home Pro อยู่ 92 สาขา แล้วก็ Home Pro มาเลเซียอยู่ 7 สาขา แล้วก็ Mega Home อยู่ที่ 18 สาขา สัดส่วนรายได้ของ Home Pro ในปี 65 รายได้ที่เกิดจากสัญญาที่ทำกับลูกค้าที่ให้บริการทางด้านค้าปลีกแล้วก็การบริการอยู่ที่ 93.5% รายได้อื่นๆอยู่ที่ 3.96% แล้วก็รายได้ที่มาจากค่าเช่าอยู่ที่ 2.64% มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับก็คืองบการเงินของปี 65 ของบริษัท Home Pro แล้วก็ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของบริษัท Home Pro ก็คือบริษัท Land and House จำกัดมหาชน รองลงมาก็คือบริษัท Quality House จำกัดมหาชน โดยมีนโยบายการจ่ายปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละ 40% ของกำไรสุทธิ บริษัท Home Pro มีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 24,245 ล้านบาท หนี้สินอยู่ที่ 40,938 ล้านบาท DE เท่ากับ 1.69 เท่า ราคาล่าสุดของ Home Pro ณ วันที่ 4 มีนา 2566 ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 13.90 บาทต่อหุ้น รายได้ของปี 65 69,389 ล้านบาท โดยมีกำไรสุทธิ 6,217 ล้านบาท กำไรต่อหุ้น 0.47 บาทต่อหุ้น โดยมี ROA อยู่ที่ 13.07% ROE อยู่ที่ 26.38 ส่วนอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 8.96% PE ratio ปัจจุบันอยู่ที่ 29.40 หากเอาไปเปรียบเทียบกับหุ้นที่ทำธุรกิจในอุตสาหกรรมเดียวกัน ได้แก่ ดูโฮม และ Global อาจจะมองได้ว่า Home Pro เนี่ยมีราคาถูกกว่ากลุ่มอื่นเล็กน้อย PBV ปัจจุบัน 7.54 เท่า ต่อมาจะมาดูในส่วนของอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน พบว่า Home Pro มีการจ่ายปันผลอยู่สม่ำเสมอ โดยจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้ง และขึ้น XD ในช่วงเดือนเมษาแล้วก็เดือนกันยายน ในปี 65 มีการจ่ายปันผลตอบแทนต่อหุ้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 2.06% ปี 64 2.07% ปี 63 2.77% ปี 62 2.19% โดยปัจจุบันบริษัท Home Pro มีมูลค่าทางการตลาดหรือว่า Market Cap เท่ากับ 182,800 ล้านบาท จากรายได้และกำไรที่เพิ่มมากขึ้น มาจากภาพรวมของการท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่มีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง โดยมีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามายังประเทศไทยเป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้น สืบเนื่องมาจากการผ่อนคลายของมาตรการโควิดต่างๆ รวมถึงปัจจัยช่วงฤดูการท่องเที่ยว ส่งผลให้ภาคธุรกิจ และรวมถึงธุรกิจค้าปลีกมีการเติบโตที่ดีขึ้น โดยบริษัทมีการเติบโตของยอดขายที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มเมืองท่องเที่ยว เช่น ภาคใต้ที่มีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงปีก่อนที่ผ่านมา แต่ในส่วนของกำไรขั้นต้นอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากการให้ส่วนลดเพิ่มมากขึ้น จากกิจกรรมส่งเสริมการขาย และนอกจากนี้ยังมีการปรับตัวสูงขึ้นของค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหาร เช่น การปรับเพิ่มขึ้นของต้นทุนพลังงาน เช่น ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำมัน รวมถึงค่าใช้จ่ายในการเตรียมเปิดสาขาใหม่ รวม 3 สาขาในช่วงไตรมาส 4 จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปสรุปหุ้น Home Pro ผู้นำธุรกิจค้าปลีกสินค้าบ้านและที่อยู่อาศัยในประเทศไทย ก็ถ้าใครชื่นชอบธุรกิจของ Home Pro นะครับ ก็อย่าลืมศึกษารายละเอียดข้อมูลต่างๆของ Home Pro ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการประกอบธุรกิจ แนวโน้มในอนาคต แล้วก็ความเสี่ยงของธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ